มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิด2ข้อหาเป๊กผลิตโชคส่อโดนแจ้งรอผลตรวจสารเสพติดในร่างกาย ความคืบหน้าเป๊กผลิตโชคถูกทำร้ายร่างกายล่าสุดนะคะ หลังมีการเผยแพร่จากภาพกล้องวงจรปิดทำให้กระแสสังคมแบ่งออกเป็น2ฝ่ายค่ะ ด้านคดีความขณะนี้ตำรวจเตรียมเรียกเป๊กผลิตโชคเข้าสอบปากคำเพิ่มเติมอย่างละเอียด ขณะที่ผู้ก่อเหตุได้รับการประกันตัวเนื่องจากรับสารภาพว่าเป็นการกระทำเพื่อป้องกันตัวนะคะ โดยพนักงานสอบสวนได้กำชับให้ทีมแพทย์ตรวจเลือดและก็ร่างกายของเป๊กอย่างละเอียด ล่าสุดกรณีของเป๊กผลิตโชคอายุ 40 ปีถูกไรเดอร์หนุ่มใช้อาวุธทำร้ายร่างกาย คือฟันไปที่คาง ส่วนสาเหตุเกิดจากไรเดอร์เองพยายามเข้าห้ามเป๊ก ขณะที่ทะเลาะวิวาทกับคุณลุงขับรถกระบะที่นักร้องดังกระโดดเกาะฝากระโปรงรถก่อนจะปรีเข้าไปหาไรเดอร์แล้วก็อีกฝ่ายมีการชักมีดขู่ ช่วงเวลาตีหนึ่งกว่าๆของวันที่ 3 สิงหาคมตามที่เสนอข่าวค่ะ โดยล่าสุดนะคะ พลตำรวจตรีธนันทร รัตนสิทธิภาค ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 4 เปิดเผยกับทีมข่าวผ่านทางโทรศัพท์มือถือบอกว่า คนขับกระบะเข้ามาให้ปากคำบอกว่าตนกำลังขับรถกลับบ้าน เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุเป๊กผลิตโชคกระโดดขึ้นมาบนฝากระโปรงรถ จากนั้นตนรู้สึกตกใจจึงเลี้ยวเข้าปั๊มน้ำมัน ลงมาพูดคุยกับเป๊ก เป๊กเข้ามาสวมกอดยกมือไหว้แล้วก็เบนไปหานายชุติเทพมีเรื่องทะเลาะกัน จากนั้นตนก็ขึ้นรถแล้วก็ขับออกไป และไม่ทราบว่ามีอะไรเกิดขึ้น กระทั่งมาเปิดดูข่าว ส่วนคนขับรถแท็กซี่ปรากฏภาพเป๊กผลิตโชคนั้นขึ้นไปเกาะบนหลังคารถนี้อยู่ระหว่างการติดต่อเข้ามาให้ปากคำ ทางด้านเป๊กเองยังไม่ได้เริ่มสอบปากคำเพราะยังอยู่ในการดูแลของทีมแพทย์นะคะ ซึ่งพนักงานสอบสวนยินดีจะเข้าไปสอบปากคำที่โรงพยาบาล ถ้าหากแพทย์อนุญาตหรือเป๊กผลิตโชคนั้นสะดวกให้ปากคำที่สน.หลังจากออกจากโรงพยาบาล ขณะที่คนขับรถตู้เอาผาดสีขาวของเป๊กผลิตโชคตอนนี้พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการประสานเข้ามาสอบปากคำตอนนี้ทีมแพทย์ตรวจเลือดเพื่อหาสารเสพติดในร่างกายของเป๊กแล้ว ต้องรอผล 7 วัน ส่วนเรื่องการดื่มสุรานั้นเป๊กดื่มจริงแต่ไม่ได้ขับขณะมึนเมาสุรา จากพฤติกรรมของเป๊กอาจโดนแจ้ง2ข้อหาก็คือทำร้ายร่างกายเพราะมีการชกต่อยกับนายชุติเทพ และข้อหาก่อความวุ่นวายในที่สาธารณะค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ